สวัสดีครับ คนสัญจร Channel นะครับผม
วันนี้ก็เป็นวันที่
อืม
เก้าไปแล้วนะท่านผู้ชม
ครับผม
นะครับ
<laughs>
อ่าเพราะว่าวันนี้จะมีพายุนะคนสัญจร
เจอกันวันนี้ ใช
เรามาพูดถึงดินฟ้าอากาศนะ
่ ตาม
ว่าแต่ละจังหวัดเนี่ยเดี๋ยวนี้มันคือภาคใต้ก็จะมีหน้าฝนเนาะ
อือฮึใช่ครับผมอืม
ฝนบ้างแล้งบ้างแต่หน้าแต่ทางมาอ่าทางอีสานทางเหนือเนี่ยก็จะแล้งแล้วก็จะมีฝนพายุนะ
คือเป็นหน้าหนาว
อ่า
อากาศเย็นของทาง
ใช่
เหนือกับอีสาน
ส่วนภาคอ่าภาคกลางหรือภาคตะวันตกหรือภาคตะวันออกอะไรก็แล้วแต่นะครับเราก็อาจจะได้รับฝนในพายุวันนี้นะครับ
อืม ครับผม
และก็จะทำให้หลายๆท่านนะครับเป็นเป็นหวัดเป็นภูมิแพ้กันได้ง่ายคนสัญจร
คืออากาศแบบนี้เนี่ยโรคภูมิแพ้เนี่ย เป็นได้ทุกคน
แพ้แอร์แพ้ผ้าห่ม
ใช่ฝุ่น
หมอนมุ้งแพ้ฝุ่นแพ้เขม่ารถยนต์
อ่า
นะครับมากมายท่านผู้ชม
หรือ หรือว่าลมลมมาอย่างนี้ควันไฟ
แพ้ควันไฟ อืม
เกสรดอกไม้อะไรพวกเนี้ย
อย่าลืมนะว่าอ่าทางเหนือเนี่ยเขาก็จะมีอ่าถลุงอ่าอะไรนะไอ้ที่ถ่านหินอะไรเงี้ย
อืม อืม ก็มีเยอะนะครับ
ก็ก็ทำให้เป็นเกี่ยวกับระบบอ่าทางเดินหายใจนะครับแล้วก็ทางกรุงเทพนะครับ
ทุกอย่าง <coughs> อืม
ก็เป็นไง สองจุดห้า พี เอ็ม
อืม เนี่ยฝุ่นเยอะ
ฝุ่นนะครับมีฝุ่นเยอะ
มีฝุ่นเยอะ
นะครับ
นะครับ ก็เราก็มาพูดกันแนะนำกัน
ส่วนทางภาคอีสาน
ทีนี้สมุนไพรตัวนี้ตัวที่แบบว่าภูมิแพ้ที่แบบหาง่าย หาง่ายมากๆเลยครับผม
เอาแบบหาง่ายๆแต่ว่าต่างต่างถิ่นต่างหมู่บ้านบางที่อาจจะไม่มีนะครับไม่เห็น
บางหมู่บ้านอาจจะไม่มีเราก็ไปข้ามหมู่บ้านก็ได้
อืม ครับผม
อืม
แล้วผมอาจจะขึ้นวิดีโอให้ดูว่าหน้าตาเขาใบเขาเป็นอย่างไรนะครับผม
เนี่ย ครับผมอืม เพราะว่าจะเห็นใกล้ๆอยู่นี่ก็
อ่า จะถอนมานี่ก็ไม่ค่อยงามเนาะ
จุดได้ อืม ถอนมามันก็ไม่งามเดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวจะ <laughs> ครับ
มันหน้านี้หน้าแล้งคนสัญจรถ้าหน้าฝนเนี่ยมันจะอ่ามันจะงามมากมันเหลือเกินในสวนเรานะครับ
เดี๋ยวจะมีอ่าคลิปขึ้นตรงนี้ให้ดูนะครับว่าเออลักษณะของต้นใบของมันเอาตอนนี้เรามาพูดสรรพคุณอ่ะ
ครับผม เอาคนสัญจร เอาสรรพคุณก่อนเนาะ
ครับผม
สรรพคุณก็คือนะครับในการขับเสมหะ
อืม เออหนึ่งละ
ขับเสมหะแก้อาการเป็นหวัดเป็นไข้
อืม
นะครับ
แล้วก็
บำรุงร่างกาย
จมูกเน่าไซนัสอะไร
คือจะเล่าให้ฟัง
เออ เอาประสบการณ์คุณเลย
ประสบการณ์ผมนะก็คือว่าอ่าก็คืออ่าผมตัดต่อวิดีโอ
ครับ <laughs> อ่า
แล้วก็ผมก็ไม่ค่อยได้พักผ่อน
ครับ
พักผ่อนไม่พอเรื่องของเรื่องนะครับ
อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วก็ทีแรกๆน้ำมูกใสๆไหลออกก่อน
อืม
แล้วก็จะจาม
อ่า
จามทีนี้แล้วก็หลายวันเข้ามาเราก็เริ่มจามเริ่มจามเริ่มจามแล้วเอ๊ะทำไมเราก็ออกกำลังกายแต่ทำไมจึงจามมันไม่เกี่ยวกันเลยคนสัญจรแต่มันจะเกี่ยวกันนิดนึงเอ๊ะทำไมร่างกายแข็งแรงมีก้งมีกล้ามแต่ทำไมต้องมาเป็นภูมิแพ้
อ๋อ ไม่ไม่เกี่ยวกันเลย
มันเป็นโรคระบบทางเดินหายใจเพราะว่าเราพักผ่อนไม่พอ
ครับผม อืมอ่า
นะครับอันนี้ก็เรื่องหนึ่งนะ
ครับ
คนสัญจร
อ่าฮะ
แล้วทีนี้ พอผมน้ำมูกไหลแล้วก็จามบ่อยๆทุกวันน่ะจามบางทีหนึ่งนาทีเนี่ย
อะฮะ
มันไม่หยุด
ครับ เออ เนี่ย
เสียงขึ้นจมูกเลย
แล้ว อา
นาน่เข้ามา
อืม
จมูกมันชื้นตลอด
เป็นไซนัสอีก
มันไม่แห้งมันมีกลิ่นเหม็นคือได้กลิ่นเหม็นตัวเองเลย
เออ นี่ครับผมเออ <chuckles>
เออได้กลิ่นเหม็นเลยเป็นอย่างนั้น
เรื่องดี ๆ เรื่องดี
นะผมก็เลยนะครับ
ๆอืม
ต้มตำแยแมว
อ๋อ ใช้ใช้เยอะไหม?
เอาตำแยแมว ผมก็ใช้ประมาณหนึ่งกำมือ
คือตากแห้งแล้วหนึ่งกำมือ
ใช้ทั้งรากก็ประมาณ สองสาม ต้น
อืมใช้ทั้งราก
นะครับ
ตากแห้งแล้วนะ
ใช่อ่าตากแล้วก็กินต่างน้ำเลย
อ๋ออุ่น
คือผมเนี่ยกินต่างน้ำเลยนะครับอยู่ประมาณสองเดือนท่านผู้ชมต้มทุกวันเปลี่ยนสมุนไพรทุกวัน
ๆต่างน้ำเลย อา นั่น
เออ
แล้วอาการเหล่านั้น
อาการเหล่านั้นเนี่ยคือพอผมกินไปสามแก้วแรกนะดินอ่าจมูกชื้นๆเนี่ย
อืม แห้งอะ
สามแก้วแรกวันเดียวนะมัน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 เริ่มจับแล้วมันแข็งแข็งมันเริ่มแห้ง
อืม
มันไม่ชื้น
อืม ครับ
นะครับ
แน่
ทีนี้ด้วยความที่เราทำงานอยู่ห้องแอร์ตลอดอะคนสัญจร
<chuckles> อะฮะครับ
ออกมาข้างนอกก็จะน้อยอย่าลืมนะว่าเราอยู่ในห้องทำงานเนี่ยมันก็จะมีฝุ่นหลายประเภท
อืม โอ้ หลายอย่างไหมเอ่ยจาก
ฝุ่นจากกระดาษฝุ่นจากแฟ้มเอกสารงานจากแอร์
จากกระดาษหนังสือ จากแอร์ แล้วก็ฝุ่น คนเดินไปเดินมาในที่ทำงาน
พอเปิดแอร์ปุ๊บนะ
อืม
จามเลยท่านผู้ชม
นี่ครับผม <chuckles>
จามแล้ววันนั้นไม่ต้องเป็นอันทำงานแล้วก็ผมก็ไปพึ่งเม็ดยา
อืม
อ่าเม็ดยาสีเหลือง
อา เป็นยา
กินแล้วอยากให้ง่วง
แผนปัจจุบัน <chuckles>
มันเอาไม่อยู่
คือแค่ให้ไป ยาพวกนั้นแค่ให้เราพักผ่อน
ใช่
อืม
แต่ว่ามันเอาไม่อยู่นะถ้าเป็นมากๆทีนี้ผมก็ใช้ตำแยแมวในการต้มนะครับประมาณหนึ่งกำมือทั้งรากทั้งต้นนั่นแหละ
ไม่อยู่ เพราะว่ามันไม่ได้ช่วยอะไรอะ อา อืม
นะครับเอาทั้งต้นเลยนะครับก็มาทำการต้มท่านผู้ชมแล้วก็กินมาเรื่อยๆ
เอา เอาง่าย ๆ คืออาทิตย์หนึ่งอาการเป็นไง?
จมูกแห้งหมดเลย
แล้วก็พวก
ถ้าจมูกแห้งมันถูกกับโรค
อืม ครับผม
แล้วทีนี้เราก็จะเป็นเป็นเป็นบ้างแต่ว่าก็ก็จะคล้ายๆว่าอาการมันลดน้อยลง
เออ อะ พวกจาม พวกไออะไรก็ลดลง
ลดน้อยลง
เออ แค่อาทิตย์เดียวนะครับ <chuckles> เออ
อาทิตย์เดียว พออาทิตย์ที่สองผมก็ต้มกินเลยผมรู้ว่ามันดีแล้วผมก็ต้มกินต้มกินต้มกินมาเรื่อยๆจนสองเดือนผลสัญจร
อา หายหมดเลย
ผมไม่พึ่งยาคุณคุณเห็นผมต้มตำแยแมวกินไหมเดี๋ยวนี้
ไม่ครับ ไม่ๆ
เออผมก็ไม่เป็นอะไรแล้วพี่สาวนะสุมไฟสุมอ่าสุมควันไฟ
อืม อืม ควันไฟ
เป็นไง
อืม
ก็เฉยๆ
ครับผมเพราะว่า
นะครับ
นี่แหละครับ ของง่าย ๆ เราไม่ต้องไปพึ่งยาแผนปัจจุบันซึ่งราคาแพง โอ๊ย
ง่ายๆ ภูมิแพ้หาย
เสียเงินเยอะ
เออ
<laughs> ก็ มันก็ สมุนไพรมันก็มีหลายตัว ไม่ใช่เฉพาะ
มีหลายตัวแต่ถ้า
ตำแยแมวเนาะ
คนสัญจรถ้าคุณมีนะครับถ้าคุณมีอ่าสมุนไพรที่เกี่ยวกับโรคระบบทางเดินหายใจอย่างอย่างเช่นนะ
ใช่ครับ อย่างเช่น
อย่างเช่นอ่าหญ้าดอกขาว
ยาดอกขาว
อ่านะครับ
เออ
แล้วก็อ่า หนุมานประสานกายนะครับ
หนุมานหนุมานประสานกาย
หนุมานประสานกายแล้วก็ใส่ประมาณเนี่ยคนสัญจรเดี๋ยวผมจะเอามาให้ดู
อืม เออ
อันเนี้ยคนสัญจรโชว์สิ
ใช่
หนุมานประสานกาย
เขาจะไปเป็นช่อเป็นช่อแค่นี้
เอาแค่เนี้ยผสมกับตำแยแมวได้
ก็ได้หรือว่าใครมีโปร่งฟ้า
นะครับผม ก็ได้นะครับอ่าโป่งฟ้า
ได้นะครับปลูกเป็นไม้ประดับนะครับพวกนี้ไม้ประดับเราเก็บมาใช้งานได้
อือหือ โปร่งฟ้านี่เป็นสมุนไพรในเออคนสัญจรเรามาพูดกันเรื่องหนึ่ง
เออ อืม เรื่องอะไร
เรื่องคนนี้อีกแล้ว
คนไหนอีก
เราพูดเรื่องอ่าส่องฟ้ากับโปร่งฟ้า
อ่า
เลิกบุหรี่
ก็เออ
คือโรคระบบทางเดินหายใจ
ใช่ครับ <chuckles>
เขามาบอกเราว่า
อืม
ไอ้โจไอ้เฮียไอ้สัตว์
เออ
กูบอกมึงเอาบุญก็ได้กูไปค้นหาใน Google
เออ
มาว่าเรานะอันนี้ต้องโทษนะอ่าต้องโทษนะ
ครับผม ขอโทษครับ
แฟนแฟน
อา
คือคนลักษณะประเภทนี้
อืม
นะครับให้มันตายไปเลย นะครับก็คือเรามาบอกกันดีๆก็คืออิจฉานั่นแหละคนสัญจรคนที่ทำช่อง
<laughs> อืม
YouTube นั่นแหละครับ
อืม
ไม่ใช่ใคร
ครับ
นะครับ
เออ
แล้วช่องพวกนี้ก็ไม่ได้ดิบได้ดีอะไรหรอก
อืม
อันนี้อันนี้เรามาเล่าให้ฟังแล้วมาพูด
มัน
มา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 โพสต์นะ
อืม
ก็คือว่าพอผมบอกว่าอ๋อก็คุณมันโง่ไงครับที่เข้ามาดูผม
อืม <chuckles>
เอ่อข้อมูล
มันเป็นไง มันไปหาข้อมูลในกูเกิลไม่เจอไง
อ่ะแล้วไม่เจอถึงถึงมาดูคลิปเราแล้วเกิดมาว่าเราไง
เออ ไอ้ชิบหายเนี่ย <chuckles>
แล้ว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 พอเราพอเราไม่ไม่ได้ใส่ใจนะ
อืม
เอามาโพสต์ตอนเย็นอีกนะหกโมงหก
เออ
อ่ะสี่โมงเย็น
ครับ
เราก็ไม่สนใจเพราะว่าคนพวกนี้ไม่ได้ช่วยทำมาหาแดกอะไร
อืม
นะครับ
มึงฝากหน่อยนะ มึงพิมพ์เข้าไปโปร่งฟ้าสรรพคุณแล้วเคาะค้นหาไป
ส่องฟ้าก็ได้ส่องฟ้าก็ได้นะครับ
เออ ใช่ครับ
คือมันไปโพสต์เรื่องของว่าไอ้ส่องฟ้าในการเลิกบุหรี่
อืม อืม
มันบอกว่ามันอยู่ที่ใจใช่มันอยู่ที่ใจ
ไอ้ชิบหายเนี่ยมึง
ตัวมึงน่ะไม่ได้เลิกหรอก
เขาบอกให้คุณ ค้นใน Google ในที่นี้คือ พืชชนิดนั้นคุณใส่ชื่อไปแล้วก็พิมพ์สรรพคุณตามหลัง
ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับเออมีคนประเภทนี้นะ
เอ อ มันเข้าใจไหมเนี่ย
มี
ทุกคน ทุกคนตามนี้นะครับที่ที่พวกเราว่าไป
มีเออ มีคนประเภทนี้อยู่ท่านผู้ชมแล้วคนประเภทนี้ก็คือทำช่องสมุนไพรด้วยกันนั่นแหละ
<chuckles> เออ ก็
อ่า
เจริญละมัน
เออ
อืมก็
แล้วก็ไม่ได้ไปไหนหรอก
ครับนี่
นะครับพอเห็นพอเห็นยอดวิวเรามันสูงนะก็เลยมาอิจฉา
สุดยอด อืม
นะครับ
นี่
ประมาณนั้นท่านผู้ชม
แล้วแล้วแล้ว ผมเห็นลิบๆอะไรฟ้าฟ้า
อ๋อก็คือฟ้าทลายโจร
ฟ้าทลายโจรอีกตัวหนึ่ง
ฟ้าทลายโจรก็แก้อาการภูมิแพ้ได้เช่นกันนะครับจะแบบแคปซูลก็ได้ถ้าคนกินง่ายเนาะ
ใช่ ยิ่ง ยิ่งปัจจุบันนี้เขาทำเป็นแคปซูลไว้ขาย
นะอันนี้ก็
ก็ซื้อมากิน
อันนี้ก็แก้ไวรัสได้ด้วยนะ
ใช่ ถ้าซื้อแคปซูลมา ลองบอกได้ต้องอายุเท่าไหร่กินยังไง เนี่ยฟ้าทลายโจรแคปซูล
ก็คือเอาอย่างนี้ท่านผู้ชมก็คือว่าเจ็ดปีถึงสิบเอ็ดปีเนี่ย
อืม
กินวันละหนึ่งแคปซูล
ครับ
นะครับ
อ่า
ถ้านะครับอ่าสิบสองปีขึ้นไปท่านผู้ชม
อืม
ก็คือเช้าสามแคปซูล
ครับ
เที่ยงสามแคปซูล
อา
เย็นสามแคปซูล
อือฮึน่ะ
อ่า
เห็นเปล่า
หรือถ้าอายุที่มากกว่านั้นก็คือเช้ากลางวันเย็นครั้งละสี่แคปซูล
นี่ครับผมก็
อืม นะครับ
เป็นอะไรที่ สอง ช่องเราก็พยายามแนะนำสิ่งที่ดีเนาะ
คนสัญจรเอาเรามาคุยเรื่องของแฟนคลับที่แฟนคลับที่ดีๆที่เขามาคอมเมนต์
ครับ อา
เขาบอกว่าคุณโจลูกฉันเนี่ยเป็นภูมิแพ้
ครับ
พ่อเขาก็เป็นภูมิแพ้
อา
แม่ก็เป็นภูมิแพ้
อะฮะ
เกิดอะไรขึ้นหลังจากที่เราแนะนำนะคนทางแถวจังหวัดนนทบุรีเนี่ย
ครับ ๆ
อ่าเขาหายแล้วเดี๋ยวนี้
ๆ น่ะ
เอาพูดตรงๆอาการมันดีขึ้นหมดเลย
คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะที่ทำตามคลิปเราจะหายน่ะ
ใช่
ขอบอกเลย ถ้ามีไอ้พวกอิจฉา ไม่ทำไม่อะไร แล้วก็อิจฉา แล้วก็บอกว่าไม่หายไม่อะไร
แล้วชื่อก็ชื่อแปลกๆนะลิดลิด ลิดลิด
<coughs> นี่แหละครับ
L I T L I T
อืม อืม
คือ
<laughs>
คือมันตลกมากเลยอ่ะก็ก็ไม่ได้ว่านะครับว่าคุณจะใช้หรือไม่ใช้นะมันอยู่ที่เรื่องของคุณนะครับไม่ใช่ชีวิตผมเอาถูกไหม
ครับ ใช่ๆๆชีวิตของคุณ สุขภาพของคุณ
แต่เราเน่ะมาบอกกันนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ
อา ครับ นี่
อ่า
อืม อ้าว มีอะไรแถมท้ายไหมเกี่ยวกับภูมิแพ้?
ก็คือจะแถมท้ายว่าคืออย่างนี้นะอ่าเรื่องของแฟนคลับเรื่องของตัวผมเองนะครับ
ครับ อา
เพราะว่าผมเป็นหลายโรคคนสัญจรคุณเห็นผมอย่างเงี้ยคุณมีหลายโรคไหม
อาๆใช่ เออ เยอะ
โรคแรกจริงๆของผม
อืม
รูมาตอย
ครับ
โรคที่สองก็คือนะครับโรคไต
โอ้ โลเออ
ผมก็หายมาแล้วนะ
ครับ
เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังนะอาจจะท้ายนิดนึง
โอ้ อืม
โรคไตนะครับ
อา
โรคที่สามก็คือนะครับ
<chuckles>
ภูมิแพ้
เออ โอ
โรคที่สี่เกาต์
้ เออ
โรคที่ห้าประดงเลือดประดงลมประดงไฟประดงเส้นเอ็น
โคตรภูมิใจเลย
นะครับโคตรภูมิใจ
โคตรโคตรภูมิใจเลยมี
คนสัญจรเที่ยวไหมโรคที่ผมเป็นจริงๆเลยรูมาตอยเนี่ยผมก็พยายามที่จะไม่กินอ่าสมุนอ่าเกี่ยวกับอาหารต้องห้ามก็คือปลาที่ไม่มีเกล็ดห้ามกินหน่อไม้
เออ อา ครับ <chuckles>
นะครับไอ้ที่ออกยอด
อืม
แล้วโรคไตนะ
อืม
ที่ผมดีขึ้นอย่างเงี้ยเพราะอะไรรู้ป่ะ
เพราะอะไร?
ผมไม่กินเค็ม
อา
กินจืดๆท่านไปเลยท่านผู้ชมแล้วมันหายเอง
โอ้ สุดยอดเลย
มันจะดีขึ้นมาเองไตเรามันจะฟื้นฟูของมันเอง
สุดยอด ๆ นี่แหละครับ เออ ประสบการณ์แต่ละคน หรือการปฏิบัติตัวของขณะที่เป็นโรค
พอมาภูมิแพ้
อ่า ภูมิแพ้ไง
กินยาเม็ดเหลืองเม็ดขาวก็ไม่หาย
อืม ครับ
ผมเลือกที่จะใช้ตำแยแมว
อา
เดี๋ยวนี้เป็นไงสิบกว่าปีแล้วที่ผมหายไป
อา สุดยอดนะครับตำแยแมว
นะครับ
ตำแยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะขึ้นให้ดูเนี่ยครับก็ดูเรื่อย
เป็นอย่างนั้น ครับผม
ๆ ตำแยแมว
นี่แหละเนาะ
ครับผม
เราก็มาบอกกันว่าโรค ภูมิแพ้นะครับ
อ่า
แพ้ฝุ่นแพ้แอร์แพ้ผ้าห่มหมอนมุ้งแพ้ควันไฟแพ้เขม่ารถยนต์
<chuckles>
หายได้ด้วยสมุนไพรนะครับดีขึ้นด้วยสมุนไพร
ใช่ครับผม
ตำแย
แมวตำแยแมว
ครับผม
หรือว่ากัญชาแมวที่แมวชอบกินรากกินอะไรนะ
อ่า แมวเขาชอบกินรากนะคนสัญจรเพราะรักษาหอบหืดของแมว
ครับผม ใช่ใช่
นะครับคือจริงๆแล้วสมุนไพรตำแยแมวเนี่ยเป็นสมุนไพรที่เป็นวัชพืชเกิดขึ้นทั่วไป
<chuckles> อ่าฮะ
นะครับบางที่อาจจะไม่มีเราก็จะมาให้ความรู้กันนะครับ
ใช่ ครับผม
คนไหนไม่มีก็สืบเสาะหาได้นะท่านผู้ชม
อ่าฮะ
นี่แหละครับ
แจ่มแจ่มครับ
สมุนไพรตำแยแมวนะครับ
อืม <chuckles>
แก้ภูมิแพ้ แพ้แอร์แพ้ผ้าห่มหมอนมุ้งแพ้ควันไฟแพ้เขม่ารถยนต์
สภาพอากาศเปลี่ยนแปลง
สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงอย่างที่คนสัญจรว่า
ครับผม
ชะงัดนักแหล่เลยครับ โจฮักนะสารคาม
คนสัญจร Channel ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
ตำแยแมว
ับ กัญชาแมว
แก้ภูมิแพ้ สิบอกให้
สุดยอด อิหลี เด้อ